เออ
ไม่ต้องมายุ่งกูจะไปของกูใครไม่ยุ่งเดี๋ยวให้รถชนเลย
เหรอ จะมีจะแบบโยกชนเราไหม
ไม่มีอ่ะ ก็ขับไปผ่านทางมาเรื่อยๆ
เออ คือเราก็หวังดีประมาณนั้นไหมพี่
ผมว่าดูแลทางนี้อยู่เห็นขับผ่านก็วิ่งมาดู เห็นว่าเหนื่อยพวกก็น้ำเย็นให้กิน
อืม
เขาบอกไม่กินไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่ง ยุ่งเดี๋ยวก็ให้รถชนเลย
จริงเหรอ มีด่าหยาบคายไหม
และตอนนี้เราก็ขับผ่านไปเข้าไปในหมู่บ้านกันวิว
หมู่บ้านแกนวิว
ครับในหมู่บ้าน
อ๋อเหรอ เขาน่าจะเข้าไปแบบ
เข้าไปหลบ
เข้าไปหลบ
เพราะเมื่อคืนนี้ได้ข่าวว่าเขา ไปพักนอนในเสตเวชนะ
อืม
แล้วตอนเช้าเขาก็มา
อืม
แล้วเขากินยังไงอะพี่สงสัย
ตอนนี้ผมก็ไม่ทราบครับ
เราให้อะไรเขาไม่กินเขาอะไร
ให้อะไรให้แล้วเขาไม่กินเขาโวยวายอย่างเดียว
พี่มองยังไงกับการที่เขาขอความช่วยเหลือแต่คนที่พยายามจะช่วยเหลือแต่โดนด่าหมดเลย
ผมคิดว่า ถ้าเขาเป็นอาการงี้นะครับเขาโยกไปถึงกรุงเทพนะแต่เผื่อได้รับความอันตรายผมอยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
ที่ในปรับกลางใน
อุ้มผมขึ้นรถไปเลยแล้วไปที่หน่วยงานที่รับผิดชอบให้เขาไปเจรจา
เออ
อย่างนี้จะปลอดภัยกว่า
แต่เขาไม่ยอมเนี่ยดิ
เขาไม่ยอมแต่ไงเขาไม่ยอมเขาจะไปด้วยตัวเองอ่ะ
เออ
เขาจะโยกรถไปด้วยตัวเองไม่ให้ใครยุ่งเลย
พี่มองเห็นแบบเนี้ยน่าช่วยไหมพฤติกรรมแบบเนี้ย
ใครช่วยเขาอาละวาดหมดนะ เราไม่รู้ว่าเผื่อเขามีอะไรหรือเปล่ามีอาวุธอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อืม
ใช่ป่ะไม่กล้าเข้าใกล้เข้าใกล้กลัวโดนเขาทำร้าย
โอเคค่ะ
ได้ไหม กดดันผมทั้งวันแดดก็ร้อน นี่เหรอนักข่าวทำกันแบบนี้เหรอ
เขาก็อยากเขาเป็นห่วงพี่หรือเปล่ามองมุมมองนั้นไหม
เฮ้ย ถ้าเป็นห่วงต้องให้พื้นที่ผมพักผ่อนหรือเปล่า คุณนอนอยู่ผมไปยืนดูคุณเนี่ยคุณนอนหลับไหม หลับไหม ผมไม่เข้าใจเหรอใช่ไหมเพราะหน้ามึงโคตรมึนเลย
ที่สุดท้าย
ใช่ป่ะ ผมพี่นอนอยู่อ่ะ ผมก็ยืนมองพี่อะพี่หลับได้ไหมหลับลงไหม หลับลงป่ะ
คืออย่างเจ้าหน้าที่เขาก็ห่วงเรื่องแบบอันตรายอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย
ผมถามเมื่อคุณตอบผมนี่คุณหลับได้ไหม ถ้าเป็นคุณอะ
หลับได้
เฮ้ยมันจะหลับได้ไงอะเนี่ยมุงอย่างเงี้ย
เขามุงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ผมต้องการพื้นที่พักผ่อนครับ นะ
เขาไปยืนมุงเลยเหรอมุงตอนพี่หลับเลยเหรอมุงแบบยืนจ้องเลยเหรอ
ผม เนี่ยผมโยกไปไหนก็ตามกันเป็นพวงแบบเนี้ยคือมันยังไงอ่ะมันไม่คุกคามผมเหรอแบบเนี้ย ผมไม่ทำอะไรให้เหรอ
ก็เขาอยากเสนอข่าวพี่ไง
เฮ้ยเสนอกับผมที่นู่นผมออกอยู่แล้วไง ในชีวิตประจำวันผมเนี่ย ถ้าอย่างนั้นพวกพี่ก็ต้องตามผมไปตลอดเลยใช่ไหมหลังจากนี้
ก็มันก็ต้องให้ถึงอ่ะพี่ถ้าพูดถึง
ถึงไหนอ่ะ
ว่าเอาก็กรมบัญชีกลางอ่ะ
การเล่นตามกันอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะ
หลายคนเป็นห่วง
ผมไม่มีเวลาส่วนตัวเลยนอนก็ไม่ได้นอน
หลายคนก็เป็นห่วง
เป็นห่วงให้ผมนอนได้ไหมให้ผมพักผ่อนได้ไหมอ่ะ ตามผมกดดันผมแบบนี้เพื่ออะไรเหรอ
เขาไปกวก่อ เขาไปก่อกวนพี่ยังไงตอนพี่นอนอ่ะที่พี่บอกว่าเป็นการก่อกวน
อ้าว
ยังไง
ถ้าไม่ก่อกวนแล้วผมจะมาโวยวายทำไมอ่ะ
ที่นอนตากแดดตรงนั้นน่ะ
คนเราอ่ะ คนเราอยู่ๆผมไม่ใช่โรคจิตนะอยู่ๆแล้วจะโมโห ตะคอกอย่างนี้อะไรอย่างนั้นคนเราถ้าไม่โมโห จนสุดขีดมันจะตะโกนตะคอกอย่างนี้ไหมอ่ะ
อ่า
ผมสมประกอบดี สมองผมสติผมเนี่ยแต่เนี่ย เมื่อวานเนี่ยถามพี่คนนี้พี่คนนี้ก็เคยรับปากผมเนี่ยชัด ตลาดไทย ลูกผู้ชายใช่ไหมครับ รับปากผมไว้ไง
เดี๋ยว
นะผมไหว้ผมอยากนอนครับผมอยากพักผ่อน
เข้าใจ
คุณบอกโอเคใช่หรือเปล่า
พูดถึงตำรวจเดี๋ยวนะครับผมภาคประชาชน
คุณภาคประชาชนแต่ คุณไม่ได้ปกป้องผมเลย คุณไปเข้าข้าง อะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่เข้าข้างเดี๋ยว
คุณไปช่วยกันยกขยง
คุณฟังผมด้วย
มากดดันผมอะไรผมเนี่ย นะ
ตำรวจนะ
คนเดียวเนี่ยจะตายห่าอยู่แล้วนอนก็ไม่ได้นอน
อบจเอารถไปซ่อมให้ใช่ไหมแล้วตำรวจนัดว่าตี 4จะเอารถมาให้
อ่า
นะครับ แล้วก็เวลามันพลาด
นี่เวลามันพลาด
คุณโทรมานี่เวลา
เพราะว่าผมพูดก่อนหน้านั้นแล้วว่า
คุณก็โทรมาด่าผมหาว่าผมรับปากแล้วไม่ได้
มันคือ แผนของเขาที่จะไม่ให้ผมไป
นะ
ผมพูดก่อนที่เหตุมันจะเกิดอีก
คุณนะอย่าโวยวายโวยวายแล้วมันเสียจุดยืนคุณ
สุดท้ายมันก็เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจริง นะมันเกิดขึ้นจริงใช่ไหมครับชัดตลาดไทย
แต่ตอนนี้ไม่ได้ตามนะบ้านผมอยู่ในนี้ผมออกมาเจอคุณเนี่ยใช่ไหม
ครับนี่ชัดตลาดไทย เขาบอกว่าเขาเป็นลูกผู้ชาย
แล้วพี่ต้องด่าขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว ผมรู้สึกยังไงอ่ะผมบอกพวกคุณกี่ครั้งแล้วอ่ะ ถ้าคุณไม่ให้ผมอ่ะแล้วผมจะให้คุณทำไมอ่ะ นะ
อ่ะ
ผมไม่ได้กลัวผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วการออกสื่อเพราะ
ปากกามา กลางมา
ผมไม่มีชื่อในสังคม ผมไม่มีอะไรจะเสีย แล้วพวกพี่มาทำแบบเนี้ยมันไม่ใช่ไง พูดถึงสิทธิและเสรีภาพไม่ใช่เหรอ นี่ไงผมกำลังร้องอยู่นี่ไงว่า ผมขอได้ไหมความส่วนตัวผมอยากพักผ่อน
กลับมากลางมา
การที่พวกคุณอยากได้ข่าวก็บีบบังคับให้ผมไป แห่ให้ผมไปไอ้แผนเนี้ยมันโบราณแล้วหาใหม่เหอะ นะการข่าวไทยไม่พัฒนาหรอกแบบนี้มันโบราณวิธีโบราณมาก หาจิตวิทยาให้ดีกว่านี้ ครับ นะผมอยากพักผ่อน ผมขอร้อง
แล้ววันนี้พี่จะเข้ากรุงเทพอยู่ไหม
นะ แล้วทำไมล่ะครับ
อยากรู้ไง
ไม่ต้องอยากรู้นะ
รถพี่พังหรือเปล่าเนี่ย
ก็พังไงเนี่ยผมหาที่ซ่อมอยู่ ขอครับนะขอ คนไทยด้วยกันนะ ผมขอนะ
โอเคครับโอเคโอเค
อย่าตามผมเลย
แกไป
พวกมึงนี่มีความสุขกับความทุกข์คนอื่นใช่ไหม ฮะ ตัดหน้าสนุกสนานเลยเฮีย ไม่เยอะ
ว่าตี 4เดี๋ยวเอารถมาให้แน่นอนได้เข้ากรุงเทพแน่นอนตอนตี 4
อืม
จังหวัดผู้การสั่งมาว่าให้เดินทางช่วงเช้าได้ไหมอันตรายช่วงกลางคืน นะครับ แล้วก็ตี 4รถไม่มาโทรด่าผมหาว่าโทรด่าเยอะเยอะด่าแบบ ด่าหยาบอะครับ
ยังไงบ้างพี่ไอ้ที่ด่าที่ว่าโดนด่าเขาใช้คำพูดยังไงกับเรา
คำพูดหนักๆบางที เยอะผมไม่อยากมาออกสื่อไอ้ตรงนี้ให้เขาเสีย
แล้ว
นะครับ
แล้วทำไมถึง มีการเลื่อนเวลาไปส่งรถเขาตีสี่
เลื่อนเวลานี่เขากลัวว่ากลางคืน
ค่ะ
นะออกมาแล้วเขาไม่ยอมให้มีใครปิดท้ายเลย อันตรายแล้วผมก็ปิดท้ายมาเขาก็ด่าอีก
อืม
ผมปิดท้ายมาถึง สุดเขตบางมหันเลยครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้น8 โมงผมก็
ปล่อย
ปล่อยเลย
ทำไมพี่ไม่เอาเขาขึ้นรถไปส่ง
เขาไม่ยอมฮะ
ไม่ยอม
ผมให้เบอร์ไว้แล้วก็บอกว่าเอาถ้าเกิดคุณเกรงใจไม่ไหวเขาบอกว่าถ้าเกรงใจไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวก็โทรหาผมเดี๋ยวผมจะไปส่งที่สุโขทัยเลย
อืม
นะครับกลายเป็นให้เบอร์แล้วโทรมาด่าผม
อืม
ผมบอกจุดยืนพี่จะดีแต่คำพูดกับอารมณ์เนี่ยมันไม่ได้ทำให้จุดยืนเขาเสีย
อืม อืม
ครับ
แล้วอย่างงี้ตั้ง
เขาต้องการอะไร
เออ
เขาต้องการอะไรเขาต้องการสื่อให้เห็นว่าคือหน่วยงานราชการเนี่ยเหมือนกับว่า ทำอะไรกับเกี่ยวกับคนพิการบ้างเกี่ยวกับ คนยากไร้เนี่ย
อา
ไม่เท่าเทียมกัน หลายๆอย่างที่เขาโดนมากับตัวเขาเก็บกดมาตลอด
ดังนั้นแล้วหลังจากนี้คือเขาไม่ต้องการให้ใครตามเลยถูกต้องไหมพี่
ใช่ครับไม่ให้ใครตามเลย
แต่เราก็เราปล่อยได้ไหมอะ
ไม่ได้เพราะทางผู้ใหญ่สั่งมาแล้วว่าต้องดูแล ให้ส่งพ้นเขตทางอยุธยาแล้วก็ปทุมก็ดูแลต่อ
อ๋อ
คือตอนนี้ข้างในสั่งมาเช็คแล้วว่าว่าเป็นอะไรเคสแบบนี้
อืมอืม
ครับ ก็ต้องแต่ละจังหวัดก็ต้องดูแลกันเดี๋ยวก็เกิดเป็นอะไรกลางทางไปแย่เลย
อืม คือกลายเป็นว่าตอนนี้โดนด่าด้วยแต่ว่าต้อง
ก็ต้องตามแล้วตำรวจนี่โดนเยอะเยอะเลยครับ
ตามด้วย อืม
ที่นำมานี่โดนเยอะจอดปุ๊บเขาเลี้ยวกลับเลย
อืม พี่หนูไม่เข้าใจความต้องการของเขาว่าคือตอนเนี้ยเหมือนความต้องการของเขาเรื่องของความช่วยเหลือถูกต้องไหมแต่กลายเป็นว่าตอนเนี้
ใช่ครับบัตรเบิดได้แล้ว
ยคือคนก็พยายามช่วยเหลือแต่เขาก็โดนคนนี้ด่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
เรามองยังไงอะ
ผม ตอนนี้เขาเริ่มจุดยืนเขาเริ่มเสีย นะครับเรื่องอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาปรับได้แล้วก็ไปคุยจะคุยกับใครก็คุยได้เลย
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยพอถึงไปถึงจุดนั้นแล้วเขาเสีย
อืม
ระหว่างทางนี้เขาเสียตอนนี้ผมว่าเสียแล้วผมก็ไม่เอา
พี่ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว
ทำไมอะพี่ทัศน์
ไม่เอาอะ
ถอยไม่
ถอยแล้วครับไม่ไหวอารมณ์เขาก็กับคำพูดที่เขาก้าวร้าวมาก
ไหวเหรอ อืมอืม
ผมก็เลยไม่ไหว
อืม
รถเขาจะพังรถตัวคันโยกหักเลยที่เกิด
คือเราทำให้หมดแล้วพมจ.ที่อ่างทองจะเอารถใหม่มาให้ด้วย
อืม
เมื่อวานนี้ก็เลยไม่กล้าเอามากลัวว่าเดี๋ยวหาจะมาเขาบอกว่าปลายทางมาช่วยแต่ต้นทางทำไมไม่ช่วย
อืม
เขาแจ้งมาอย่างนี้แล้วระหว่างทางตอนนี้ทำไมโอ้โหหน่วยงานออกมาเยอะผู้สื่อข่าวเยอะแต่ระหว่างจังหวัดก่อนที่จะถึงอ่างทองเนี่ยทำไมไม่มีใครออกมาเลย
อ๋อ อืม
ครับ
ก็ตอนนั้นมันยังไม่เป็นข่าวไม่เป็นกระแสเนาะ
ใช่ครับ
คือพอมันเป็นกระแสเป็นคนก็ต้องตาม
ใช่ครับ
อาการเขาถือว่าครบถ้วนสติแล้วก็เขามีอาการทางจิตนะฮะ
จริง
ล่าสุด
คุยปกติก็คุยดีนะครับก็ไม่มีอะไรคุยรู้เรื่องเพราะผมก็คุยเรื่องอื่นด้วยแล้วเขาก็ตามเพจผมเขาก็รู้จักผม นะครับว่าใคร
อืม
แต่เราพอยื่นมือเข้าไปช่วยแล้วก็ปัญหามันเกิดทีนี้เราก็ถอยแล้วไม่ไหว คือบางทีเรา อารมณ์รับไม่ได้ของเขา คือผู้กำกับ บางมหันเมื่อเช้านี้ก็โดน
โดนเรื่องอะไรคะ
ว่า
เหรอ
ครับก็ พยายามเก็บอารมณ์
รถใครเข้าใกล้เขาขับ
ไม่ได้เลยครับเขาไม่ส
รถไล่ชนนะพี่
นคือเราตำแหน่งอะไรอย่างนี้
อา
เขากาดหมดใช่
ด่าหมด หยาบด้วยนะพี่
ครับใช่ครับ